สวัสดีค่ะ พี่เมย์จากช่อง Mathineehandmade ค่ะสำหรับคลิปนี้พี่สาธิตวิธีการถักดอก นี้นะคะ ดอกโครเชต์ เริ่มต้นเป็นดอกกลมนะคะ แต่เวลาต่องานจะต่อเป็นสี่เหลี่ยม ลายน่ารักค่ะ เส้นผ่าศูนย์กลาง ถ้าวัดจากฝั่งนี้มาฝั่งนี้ได้ห้าเซนนะคะ เส้นทะแยงมุมได้หกเซนค่ะ เอาไปต่อเป็นที่คาดผมก็น่ารักนะคะ ต่อเป็นเสื้อก็น่ารักค่ะ ต่อเป็นสบาย ก็น่ารักค่ะ ต่อเป็นปลอกหมอนก็ได้นะคะ น่ารักดี นะคะ เดี๋ยวเรามาดูผังแล้วก็ถักตามพี่นะคะ มีลายมีแค่สามแถวค่ะ น่ารักดี ดึงเป็นลายพับออกมาแบบนี้นะคะ ฟูๆ น่ารักดี นะคะ เดี๋ยวมาดูผังกันก่อนนะคะ ไหมที่พี่ใช้ในการทดลองลายตรงนี้นะคะ เป็นไหม Summer Soft เบอร์สิบหก สองเส้นคู่นะคะ ไหมที่พี่ใช้ถักเสื้อนะคะ แล้วก็เข็มโครเชต์ที่ใช้ พี่ใช้เข็มโครเชต์หัวขนาดสองมิลค่ะ สองจุดศูนย์ มิลลิเมตร นะคะ ข้อต่อตรงนี้นะคะ ตรงคอตรงนี้ที่เขาเรียกสองมิล หัวหัวเข็มนะคะ ที่ใช้มีผลกับงานค่ะ เพราะว่ามันจะมีผลกับตรงลูกโซ่ แล้วก็ตรงเวลาเราถักลายนะคะ เวลาเราเลือกใช้ก็เลือกไหมกับเข็มให้เหมาะพอดีมือเรากับ พอดีกับเข็มที่ใช้นะคะ กับไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือถักกันนะคะ ดูลายก่อนเนาะ ต้นแบบของลายที่ใช้ถักนะคะ พี่ใช้ลายนี้นะคะ งานมันจะเริ่มตั้งแต่ตรงกลาง กลมๆนี้คือคล้องไหมเป็นวงกลมนะคะ ตัวเครื่องหมายตรงนี้คือซิงเกิลค่ะ single crochet นะคะ ถัก single crochet วนรอบแปดหลักนะคะ แล้วก็ดึงพับขึ้น นะคะ ดึงพับต่อด้วยโซ่สี่ นะคะ ทั้งหมดมีแกบแปดกีบนะคะ ปิดงานตรงนี้ด้วยโซ่หนึ่ง ตรงนี้เป็น double crochet double crochet คือ F คือพอหนึ่งคอนะคะ แล้วเราก็ขึ้นโซ่ห้า ตรงนี้เป็นซิงเกิล โซ่เจ็ด ซิงเกิล โซ่ห้า ซิงเกิล โซ่ห้า ซิงเกิล เป็นโซ่เจ็ด มุมจะมีอยู่สี่มุมนะคะ ดอกขึ้นเป็นวงกลม แต่ตอนจบแถวสุดท้ายเป็นสี่เหลี่ยม ดอกจะต่อเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ เดี๋ยวพี่ต่อดอกให้ดูดอกหนึ่งนะคะ เรามาเริ่มต้นถักกันก่อน เวลาเราจะถักงานที่เป็นงานต่อดอกนะคะ เราควรจะถักดอกแรก เพื่อให้รู้แรงมือ แล้วก็ให้รู้ขนาดเราจะได้คำนวณได้นะคะ เริ่มนะคะ เราจะคล้องไหมเป็นวงกลมค่ะ ดู pattern นะคะ พี่ถักตาม pattern เลยค่ะ ชิ้นนี้ไม่มีการดัดแปลงนะคะ เริ่มตรงนี้นะคะ โดยการถักโซ่หนึ่ง พอโซ่หนึ่งเสร็จแล้วถัก single crochet ลงไปในตัวที่เราคล้องวงกลมทั้งหมดแปดครั้งค่ะ หนึ่งแล้วนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถ้าเราถักลูกถูกนะคะ ตรงนี้จะรูดได้นะ แล้วก็แทงแบบนี้นะคะ แทงตรงที่หลักแรกดึงผ่านค่ะ หลักแรกรูดได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ขึ้นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วสาวขึ้นมาค่ะ สาวขึ้นมาสูงเท่าที่มือเราประคองได้ มือที่มันใช้ประคองจะเป็นนิ้ว นิ้วกลางตัวนี้ นี่นะคะ นิ้วกลาง นิ้วกลางประคองตรงห่วง นิ้วนางจะเป็นตัวที่ดึงลงมา นี่นะคะ มันจะสาวทั้งหมดสี่ครั้ง หนึ่งแล้วนะคะ ถ้าเราใช้สองเส้นระวังไหมจะแตก สอง ดูนิ้วกลางกับนิ้วนางนะคะ มันทำงานด้วยกัน สาม สี่ เนี่ยค่ะ พอเราได้สี่แบบนี้แล้วนะคะ ได้สี่เสร็จแล้วเรารวบพร้อมกัน รวบแล้วขั้นด้วยโซ่สี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ดูมือนี้นะคะ นิ้วนางมันจะเป็นตัวดึงลงมาสวยไม่สวยอยู่ตรงที่สาวไหมขึ้นมาแล้วรวบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย ออกมาแล้วสองปุ้ม ทำแบบนี้ทั้งหมดแปดครั้ง หนึ่ง สอง นิ้วนางจะเป็นตัวไล่ไหมค่ะ สาม นิ้วกลางจะเป็นตัวกด สี่ รวบ โซ่สี่ตรงนี้เป็นลายพับนะคะ เขาเรียกลายพับ ลายพับคือทีดึงสูง หนึ่ง สอง สาม เนี่ยค่ะ เทคนิคมันอยู่ตรงนิ้วนาง สี่ ประคองไหมลงมาค่ะ มันถึงจะเท่ากันได้ เราดึงสูงได้กว่านี้นะคะ นิ้วกลางกดห่วงไว้ นิ้วนางสาวไหมลงมาเราจะถักวนมานะคะ จนได้ลายพับทั้งหมดแปดกลีบ ดอกนี้นะคะ สวยไม่สวยอยู่ตรงลายพับนี้นะคะ ปิดงานตรงนี้ด้วยโซ่หนึ่ง แล้วพันหัวเข็มค่ะ แทงลงไปตรงจุดรวบ ถัก double crochet double crochet คือ F คือพอหนึ่งข้อ เพื่อปัดให้งานมันขึ้นแบบนี้ ไปนะคะ โซ่ห้าค่ะ โซ่ห้า ถัก single crochet แล้วทำมุมตรงนี้นะคะสาม สี่ ห้า หก เจ็ด โซ่เจ็ดค่ะ ลงไปที่เดิม ถักซิงเกิล ต่อด้วยโซ่ห้า single crochet โซ่ห้า single crochet ต่อด้วยโซ่เจ็ดนะคะ single crochet โซ่ห้า single crochet โซ่ห้า single crochet ตรงนี้เป็นโซ่เจ็ด single crochet โซ่ห้าซิงเกิลโซ่ห้าซิงเกิลโซ่เจ็ด single crochet งานจะจบตรงนี้ด้วยโซ่ห้านะคะ แล้วแทงลงตรงนี้ ตัดไหมแล้วดึงผ่านออกมา ก็จะเป็นการปิดงานดอกแรกนะคะ ลองวัดดูนะคะว่า <coughs> ดอกแรกคุณได้เท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูวิธีการต่อดอกนะคะ ตอนปิดงาน อันนี้เป็นตอนปิดงานนะคะ พอโซ่ห้าเสร็จแล้วแทงลงไปตรงนี้นะคะ ตัดไหมค่ะ ตัดไหมแล้วดึงผ่านออกมาแล้วล็อก เวลาเราถักงานที่เป็นต่อดอกตรงนี้นะคะ อย่าเพิ่งเก็บ จนกว่าเรามั่นใจว่าเราต่อดอกถูกต้องหมดแล้วเราค่อยเก็บนะคะ ไม่งั้นเวลาเราผิดขึ้นมาเราจะหาจุดที่แก้ไม่เจอ ส่วนตรงนี้เรารูดแล้วเราก็เก็บได้เลยนะคะ ลายนี้สวยไม่สวยอยู่ตรงนี้นะคะ เรามาดูวิธีการต่อดอก เวลาเราจะต่อดอกเราก็ถักดอกออกมาแบบนี้ก่อน ดอกนี้มันจะต่อสี่ด้านนะคะ ด้านที่หนึ่ง ด้านที่สอง ด้านที่สาม ด้านที่สี่ พี่จะต่อให้ดูหนึ่งด้านนะคะ เวลาเราจะต่อดอก มันจะเชื่อมจุดแรกตรงโซ่เจ็ด เราก็ถักที่ชิ้นงานเรานะคะ โซ่สาม ถักชิ้นงานเราโซ่สามนะคะ ตรงนี้เรารูดได้นะคะ เนี่ยพอถักโซ่สาม เวลาเราต่อนะคะ อันนี้เป็นงานที่เราจะต่อ นี่นะคะ ด้านถูกคือด้านนี้ ด้านผิดคือด้านนี้ เวลาเราต่องานหันด้านผิดชนกับด้านผิดนะคะ ด้าน ด้านที่เราถักอยู่ที่โชว์หาเราตรงนี้ค่ะ ด้านหน้าเนี่ย เป็นด้านที่เราถักอยู่ ด้านที่เราจะต่อหันหลังชนกันแบบนี้นะคะ หันงานให้ถูกนะคะ ไม่งั้นงานจะกลับด้านนะคะ จับตำแหน่งให้ตรงกัน เราดึงมาจะเป็นโซ่ตัวที่สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วเราก็ถักลายเราปกติค่ะ single crochet ต่อไปเป็นโซ่ห้า เวลาเชื่อมก็โซ่สอง แล้วแทงลงไปช่องโซ่ ดึงผ่านเป็นสาม สี่ ห้า ตรงนี้ก็เป็นซิงเกิล นะคะ เชื่อมอีกนะคะ โซ่ห้าก็คือเชื่อมโดยการถักโซ่สองดึงผ่าน แล้วก็โซ่สองถักซิงเกิล ต่อไปเชื่อมตำแหน่งสุดท้ายโซ่เจ็ด เราก็ถักตรงนี้ด้วยโซ่สาม แล้วเชื่อม หนึ่ง สอง สาม ซิงเกิล ปิดงานค่ะ ดึงผ่าน พอดึงผ่านนะคะ ตัดไหม ตัดไหมเสร็จแล้วตรงนี้ล็อก อย่าเพิ่งเก็บนะคะ ตรงนี้ จนกว่าเราจะมั่นใจว่าเราต่อถูกก่อนนะ ไม่งั้นนะหาไม่เจอ เนี่ยค่ะ วิธีการต่อดอก ดอกต่อไปถ้าจะเอามาต่อมันก็จะต่อทางนี้ ต่อด้านนี้ มันก็จะเชื่อมด้วยตรงนี้ด้วยนะคะ ติดตามพี่เมย์ต่อได้นะคะ ชิ้นงานนี้พี่จะเอาไปถักเป็นเสื้อนะคะ ก็ถ้าสนใจเรียนเสื้อนะคะ พี่ทำเป็นคลิปนะคะ สอนเป็นคลิป มีผัง มีอธิบาย ทำให้ดูทีละขั้นตอนจนจบเป็นเสื้อเลย ดูต้นแบบที่พี่เปิดสอนได้ที่บล็อกลิงก์นะคะ พี่ลงไว้ด้านล่างตามไปดูได้นะคะ ชิ้นงานชิ้นนี้คุณสามารถเอาไปดัดแปลงได้หลายอย่างนะคะ ต่อเป็นสบายก็สวยค่ะ ต่อเป็นสบาย ต่อผ้าพันคอ เป็นผ้าคลุมไหล่ เป็นปลอกหมอน เป็นเสื้อสวยงามนะคะ กดติดตามพี่เมย์ต่อได้นะคะ ที่ YouTube ช่องพี่เมย์ค่ะ Mathineehandmade ค่ะ ขอบคุณค่ะ